รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ใช้ชีวิตของคุณบนโลกนี้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ติดสนิท แน่นแฟ้นและใกล้ชิด กับพระเยซู พระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรามีศาสนานับถือ พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อให้เราได้มีความสัมพันธ์ กับพระองค์ สุดสัปดาห์นี้เราจะเริ่มต้นในพระธรรมฟิลิปปี ฉันคิดว่าคุณจะได้เรียนรู้ สิ่งที่ มีค่ามาก ก่อนอื่นฉันขอบอกว่า แม้ว่าพระเยซูจะเป็นผู้ที่ต้องเจอกับความทุกข์มากมายและคุ้นเคยกับความเศร้าโศก แต่พระองค์กลับมีความสุขอย่างที่สุดเกินกว่าสิ่งใด ที่โลกจะมอบให้ได้ ในขณะที่พระองค์เผชิญความตายอันน่าสยดสยองบนกางเขน พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม พระองค์บอกว่าเราบอกเรื่องเหล่านี้กับท่านเพราะเราอยากให้ท่านมีความสุขไม่ใช่ความสุขแบบไหนก็ได้แต่เป็นความสุขของเรา ยอห์นบทที่10ข้อ10เป็นหนึ่งในข้อโปรดของฉันขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายแต่เรามาเพื่อพวกเขาจะได้มีความสุขในชีวิต ดังนั้นฉันอยากจะถามซึ่งคุณไม่จำเป็นต้อง แสดงคำตอบอะไรออกมาแต่อยากให้คุณลองคิดดูว่ามีใครที่มีความสุข กับชีวิต ของตัวเองจริงๆบ้าง เห็นไหมว่าหลายคน มีความสุขแต่หลายคนก็ไม่เพราะหลายคนคิดว่าการจะมีความสุขได้คุณจะต้อง ไม่มีปัญหา มีเงินใช้มากเกินพอ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ และพอพระเยซูตรัสว่าพระองค์ต้องการให้เรารับความสุขของพระองค์ เป็นความสุขที่เรามีได้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่ถูกต้องเกิดขึ้น ในชีวิตของเรามากมาย ในหนังสือฟิลิปปีเปาโลพูดถึง ความสุขถึง19ครั้ง มันคือจดหมายแห่งความสุข ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นยังไงถือเป็นสิทธิพิเศษของเราในฐานะลูกของพระเจ้า ที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ถึงแม้เปาโลจะเขียนหนังสือเล่มนี้ตอนถูกขังอยู่ในคุกแต่เขาก็ยังมีความสุข ความลับของเขาคืออะไร เขาพูดถึงจิตใจและการทำงานของจิตใจถึง16ครั้ง ในหนังสือฟิลิปปี ดังนั้นเขาพูดถึงความสุข19ครั้ง พูดถึงจิตใจและความคิด16ครั้ง ทีนี้มีใครเข้าใจหรือยังว่าจิตใจของคุณ ความคิดที่คุณยอมให้เกิดขึ้นในใจหรือความคิดที่คุณเลือกจะคิดนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสุขของคุณมากเลยทีเดียว คุณรู้ไหมว่าความคิดของคุณสามารถทำให้คุณเป็นทุกข์ได้ บอกตรงๆว่าคุณสามารถคิดให้ตัวเอง มีความสุขได้ด้วย ถ้าคุณนั่งคิดถึงแต่สิ่งที่คุณไม่มี หรือสิ่งที่คนอื่นไม่ทำให้คุณที่คุณคิดว่าเขาควรจะทำให้คุณ วันไหนคุณอยากจะทุกข์ใจคุณก็ทำได้ง่ายๆเลย แค่ตื่นขึ้นมาเริ่มคิดเรื่องแย่ๆตั้งแต่เช้า อยากจะเศร้าใจแค่ไหนก็ทำได้เลยนั่งสงสารตัวเองทั้งวัน มันจะมาร่วมปาร์ตี้กับคุณด้วย แล้วคิดว่ามันยอดเยี่ยมมาก หรือคุณจะพูดว่าไม่ฉันจะไม่คิดแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่าความคิดของฉันจะส่งผลต่อการกระทำของฉันและส่งผลต่ออารมณ์ของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้มารซาตานอีกแม้แต่วันเดียว ฉันจะเลือกคิดถึงสิ่งที่คนอื่นทำให้ฉัน และฉันจะคิดถึงสิ่งที่ฉันมี ไม่ใช่สิ่งที่ฉันไม่มี และอย่างหนึ่ง ที่ฉันมีเสมอก็คือฉันมีพระเยซูในชีวิตฉัน แล้วถ้าฉันมีพระองค์ ฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ที่จะทำให้ฉันมีความสุขตลอดเวลา เราจะต้องจำไว้ให้ดีและต้องถูกย้ำบ่อยๆว่า เวลาของเราบนโลกนี้มันสั้นเหลือเกิน อย่าพยายามมากไปกับเรื่องบนโลกนี้เลย เพราะเมื่อไหร่ที่ชีวิตบนโลกสิ้นสุด ทุกอย่างมันยังไม่จบ คุณจะต้องไปที่อื่นอีกคุณมีแค่2ทางเลือกเท่านั้น ว่าจะไปสวรรค์หรือนรก แล้วถ้าคุณเคยอ่านเจอมาบ้างแล้วว่านรกเป็นยังไง ฉันคิดว่าแน่นอนสวรรค์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และทางเดียวที่จะไปที่นั่นได้คือการเชื่อในพระเยซูเชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไถ่บาปของคุณแล้วพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อคุณและทางเดียว ที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้าก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์ ใช้ชีวิตของคุณบนโลกนี้ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ติดสนิทแน่นแฟ้นและใกล้ชิด กับพระเยซูพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรามีศาสนานับถือ พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อให้เราได้มีความสัมพันธ์ กับพระองค์ ฉันจะพูดเรื่องนี้ทีหลังในระหว่างที่สอนแต่ประโยคนึงที่ฉันอ่านเจอระหว่างศึกษาเรื่องนี้ก็คือนึกออกไหมส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ อัครสาวกเปาโลคือ เขามีคือทุกอย่างในชีวิตของเขาถูกต้องเขามี คุณสมบัติทางศาสนาที่ดีมาก ถือเป็นคนที่เหมาะสม ฉันอ่านเจอประโยคนึงที่บอกว่าเปาโลต้องทิ้งศาสนาเพื่อจะค้นพบความรอด <laughs> มีใครเข้าใจบ้างไหม บางครั้งเราเคร่งศาสนามากและเราคิดว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ ฉันรับไม่ได้เวลาถามใครว่าได้รับความรอดหรือยังเขาตอบว่าฉันไปโบสถ์นะ ถึงคุณจะนั่งในโบสถ์ทั้งวันก็ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคริสเตียนนะเหมือนการนั่งในโรงรถก็ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นรถ ดังนั้นเราต้องรู้จักพระองค์ และอย่างหนึ่ง ที่คุณจะต้องลงทุน ถ้าคุณอยากรู้จักใครสักคนจริงๆ คือเวลา และคุณต้องใช้มากกว่า 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ หรือเดือนละ 2-3 ครั้งในเช้าวันอาทิตย์ มารซาตานกำลังทำงานหนักมาก และเราต้องรับเอาถ้อยคำของพระเจ้า เข้าไปในใจเป็นประจำทุกวัน มีใครที่ไม่ต้องการแค่นี้ แต่คุณต้องการชัยชนะ เอเมน มีใครบ้างที่ไม่อยากขึ้นสวรรค์คนเดียว แต่อยากพาใครสักคนไปด้วย เยี่ยมเลย 19 ครั้งที่เขาพูดถึงความสุข รู้ไหมว่าความสุขของเราเป็นเรื่องสำคัญมากที่คนอื่นจะได้เห็นคริสเตียนที่มีความสุข เราควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหัวเราะคิกคักตลอดเวลา แต่หมายความว่าเราควรต้องเจอปัญหาเดียวกันกับที่คนอื่นเขาเจอ แต่สามารถรับมือกับปัญหานั้นได้ด้วยวิธีที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เอเมน ความยินดีในพระเจ้า เป็นกำลังของฉัน มารซาตานไม่ได้อยากได้ของของคุณหรอกค่ะ มันอยากได้ความสุขของคุณ เปาโลเขียนพระธรรมนี้ตอนที่ถูกจำคุก ให้จำไว้เสมอนะ เวลาคุณอ่านพระธรรมฟิลิปปี แต่เขาก็ยังมีความสุขอยู่ได้ ความลับของเขาคืออะไร เขาคิดถึงเรื่องที่ควรคิด เขาเลือกที่จะมีมุมมองเชิงบวก แม้แต่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ไม่สามารถขโมยความสุขของคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมสักอย่าง ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณต้องสูญเสียบางอย่างในชีวิต คุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณเสียไป หรือสิ่งที่คุณยังมีอยู่ ในการรับมือกับคนอื่นๆ คุณมองแต่ที่จุดอ่อนของเขา หรือมองที่จุดแข็งของเขา คุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่ที่หย่าร้างที่เขาตัดสินใจหย่า เพราะเขามองเฉพาะเรื่องที่ไม่ดี ของคู่แต่งงานมาเป็นเวลานาน นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาเห็น แต่ถ้าคุณลองหยุดแล้วคิดถึง เรื่องที่คุณชอบที่ทำให้คุณเลือกแต่งงานกับเขาในตอนแรก ใช่ไหม มีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นด้วยที่เหลือฉันไม่รู้เขาคิดยังไง เวลาที่คุณมองตัวเอง คุณจดจ่อที่ข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนหรือความผิดพลาดของคุณ หรือคุณมองที่พระเมตตาและการให้อภัยจากพระเจ้า และความจริงก็คือ ทุกวันเป็นวันใหม่ และพระเมตตาของพระองค์คือของใหม่ทุกวัน การที่เรามีหรือไม่มีความสุขนั้นเป็นสิ่งที่สื่อไปยังชาวโลก และพระคัมภีร์กล่าวว่าเราเป็นความสว่างของโลก ฟิลิปปีบทที่1ข้อ1และข้อ2 เปาโลและทิโมธีผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ เรียนบรรดาธรรมิกชนทุกท่านในพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ในเมืองฟิลิปปีรวมทั้งบรรดาผู้ปกครองดูแลและมัคคนายก ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าปกติคุณคงไม่คิดว่าจะได้อะไร จากคำทักทายเราก็เลยอ่านผ่านๆโดยที่ไม่เคยใคร่ครวญว่าได้เขียนอะไรไว้บ้าง แต่ในคำทักทายตรงนี้ มีบทเรียนบางอย่าง ก่อนอื่นเลยฉันอยากให้คุณสังเกตว่าเปาโลไม่ได้เรียกตัวเองด้วยตำแหน่งที่มีเกียรติอะไร เขาเขียนว่าจดหมายฉบับนี้มาจากเปาโลและทิโมธีและเราคือผู้รับใช้ ของพระเยซูคริสต์ เขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าศาสนาจารย์บิชอปหรือด็อกเตอร์ นึกออกไหม คือฉันไม่ได้มองข้ามเรื่องเหล่านี้ ทั้งหมดเป็นตำแหน่งที่น่าเคารพ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ฉันมองว่ามันน่าสนใจที่เปาโลไม่ได้เรียกตัวเอง ด้วยชื่อตำแหน่งอะไรแบบนั้นเลยเห็นไหมบางครั้งบางคนพอได้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องเป็นผู้นำพวกเขาก็เริ่มมองตัวเองสูงกว่าที่ควรจะเป็น แล้วเริ่มมองว่าตัวเองเป็นเจ้านาย แทนที่จะเป็นผู้รับใช้ และฉันคิดว่าคนที่เป็นผู้นำจำเป็นต้องคุยกับตัวเอง ทุกๆวันและเตือนตัวเองเสมอว่าคุณไม่มีอะไรเลยถ้าคุณไม่มีพระคริสต์ ที่คุณได้อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยู่ก็เพราะว่าพระเจ้าวางคุณไว้ตรงนั้นและพระองค์สามารถยกเลิกสิ่งที่พระองค์ตั้งไว้ได้เสมอ ไม่มีอะไรทำให้ฉันรู้สึกแย่ไปกว่าการเจอนักเทศน์ที่มีทัศนคติที่ไม่ดี เอเมน ดังนั้นผู้รับใช้ ของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระเจ้า คือสิ่งที่เราควรจะเป็น และฉันอยากแบ่งปันว่าฉันได้รับโอกาสที่ดีมากที่ได้ฝึกความเป็นผู้รับใช้ของฉัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง และผู้ที่ให้โอกาสนั้นกับฉันคือเดฟ เดฟใจดีกับฉันมากเขาอยาก จะแน่ใจว่าฉันติดตามพระเจ้าจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเจ็บหลังและแน่นอนมันไม่ตลกเลยแต่ ฉันหมายถึงเขาก็ มีบางอย่างผิดปกติตรงนี้แต่ตอนนี้เขาสบายดีแล้วแต่ว่า คือเขาลุกจากเก้าอี้ไม่ได้ประมาณ30นาที แล้วในที่สุดพอเขาลุกขึ้นมาได้ เขาก็ต้องพิงฉันซึ่งฉันก็ไม่ได้จะตัวใหญ่พอที่ให้พิงได้ขนาดนั้น แล้วฉันก็พยายามพาเขาไปนั่งที่เก้าอี้เอนพยายามให้เขานั่งลงแต่มันไกลเกินไปหน่อยเขาก็เลยอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไงก็แล้วแต่นั่นเป็นการเอาคืนที่เขาเคยทำกับฉันครั้งหนึ่งหลังจากที่ฉันไปผ่าตัดมา ที่เขาเกือบจะทิ้งฉันหัวทิ่มลงกับพื้น แต่ พอประคบน้ำแข็ง แล้วก็กินยา เขาก็รู้สึกดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังทำบางอย่างไม่ได้ ตอนนี้ ฉันก็เลยต้อง ใส่ชั้นในให้เขา ใส่กางเกงให้เขา ใส่ถุงเท้าให้ ใส่รองเท้าให้ แล้วก็ผูกเชือกรองเท้าให้ด้วย คือดูเหมือนเขาจะชอบที่เป็นแบบนั้นมากเกินไปแล้ว พอตอนเช้าเขาจะถามว่าคนแต่งตัวของผมอยู่ไหน ตอนนี้ฉันก็เลยกลายเป็นคนรับใช้ ส่วนตัวของเดฟ ตอนนี้เขายังคือตอนนี้เขาทำอะไรได้หลายอย่างแล้ว ยกเว้นผูกเชือกรองเท้าทุกเช้าเขาจะ ผูกเชือกรองเท้าให้ผมหน่อย ฉันขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนได้ไหม ผมต้องไปแล้วเนี่ยผูกเชือกรองเท้าให้หน่อยฉันเลยบอกเขาว่าตอนนี้คุณน่าจะฝึกผูกเองได้แล้วนะไม่งั้นพรุ่งนี้ฉันจะผูกสองข้างให้ติดกันเลย คงเป็นฉันกับเดฟเท่านั้นที่เป็นแบบนี้แต่ตอนที่เขาเจ็บหนักๆเหมือนเราถูกจักจี้เลย เพราะท่าเดินของเขาจะกลายเป็นแบบนี้ คือเขาเดินแทบจะไม่ได้เลยขอโทษจริงๆแต่ฉันต้องหัวเราะฉันหมายถึงฉันก็แค่ <laughs> ฉันไม่ได้จะใจร้ายนะแต่มันตลกดีอ่ะ <laughs> และ <laughs> ฉันไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังหรอกแต่คุณคือครอบครัวของเรา เดฟเจ็บมากถึงกับสบถคำหยาบออกมาเลย52 ปีของการแต่งงานฉันไม่เคยได้ยินเขาพูดแบบนั้นเลยฉันโทรหาลูกๆบอกว่าพ่อด่าคำหยาบด้วย คือฉันคิดว่าฉันจะเอาน้ำยาล้างปากคุณนะถ้าคุณยังทำตัวไม่น่ารัก ฉันแค่อยากให้พวกคุณรู้ว่า ฉันไม่ได้แค่สอนเรื่องการเป็นคนรับใช้ ฉันได้ทำมาแล้ว ในสัปดาห์นี้ตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะพูดเรื่องนี้กับคุณ โอเคตรงนี้จริงจังนะฉันอยากให้คุณตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันจะพูดในคืนนี้เกี่ยวกับ คนอื่นๆและ การรับใช้ผู้อื่นและ การไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือจดจ่อที่ตัวเอง หรือเห็นแก่ตัว ฉันเชื่อสุดหัวใจเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นคนเห็นแก่ตัวและจะมีความสุข ฉันรู้ดีในฐานะคริสเตียนที่ทำทุกอย่างที่ฉันรู้ว่าต้องทำ ฉันสอนพระคัมภีร์ เป็นผู้นำที่คริสตจักรของฉัน เราจะไปโบสถ์ทุกครั้ง ที่ประตูโบสถ์เปิด และมีส่วนร่วมกับงานทุกอย่าง แต่ฉันก็ไม่มีความสุขเลย ฉันคิดตลอดว่ามันเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ ดังนั้นฉันก็เลยบอกเรื่องนี้กับพระเจ้า คำตอบของพระองค์ดีมากถ้าคุณแค่ถามพระองค์